อ่ะตูมตามพร้อมวันไหนที่จะลงไปดูของให้หมอหนุ่มอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไปดูของให้หมอหนุ่มก่อน
อะไรแม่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 ใหญ่เรียกพอดีแม่ออฟเรียกพอดีเดี๋ยวมา
เฮ้ย ทำคลิปดูของให้หมอหนุ่มเฉยๆ
พี่มานะ
ฮะ
เดี๋ยวมาสต็อปไว้ก่อน
โอ้ ผมจะให้ตูมตามลงไปดูของให้หมอหนุ่มซะหน่อยนะฮะทุกคน นี่ ไปดูของให้หมอหนุ่มนะฮะดูสิ ว่ามีอะไรยังไงบ้างทรัพย์สินเงินทองมีอะไรบ้างอยู่ข้างในเนาะ อ่ะเรามาดูบ้านพี่เขียวต่อ อุ้ย มาดูบ้านพี่เขียวต่อครับสิบสี่ ตอนนี้ สร้างอ๋อเดินใกล้จะเสร็จแล้วนะบ้านพี่เขียวล่าสุดนะทุกคน
ทำไวเค็มไว
อะยังไงนะ
ฮะ
แม่ดาว่าไงนะ
ทำไวเค็มไวไปไว
คือ อะไรไปไว้
ถ้าลุงมานามาไม่ทันพรุ่งนี้ไม่เห็นแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะลาแล้วกกอก
ลาแล้วกกอก
อืม
โอ้ เอ้า ขุดอะไรต้นมะยม
ต้นมะยมอืม
อ๋อขุด
ต้องเอากลับไปด้วยเดี๋ยวมันจะคิดถึงเจ้าของ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะร้องไห้
ป้าดาเลยขุดให้พี่เขียวไปด้วย
จ้า
มีต้นมะยมกี่ต้นล่ะ
มีหลายต้นอยู่
อ๋อนี่ต้นหนึ่งใช่ไหม
จ้า
แม่ดาขุดให้เลยนะ นะหลังจากปลูกไว้สองเดือนนะครับทุกคน ก็โตนิดนึงแล้วล่ะ
ไม่เพิ่งปลูก
ตอนนี้ ฮะ
ถ้าปลูกนานแล้วถ้าถ้าปลูกนานแล้วเนาะคงจะได้กินหมากกินผลแล้วล่ะแต่อันนี้เพิ่งลงหลุม
เฮ้ เพิ่งลงหลุมนะ
เออ
เออสองเดือน
กำลังจะอ่ะนี่อย่างกำลังจะโต
เอาถุงห่อเอาถุงห่ออย่างดีเลย
เออกำลังจะโต
ครับผม
แต่ไม่ทันโตหรอกเดี๋ยวย้ายไปก่อน
ย้ายก่อนเนาะ
เออ
ย้ายไปลงที่หมวกเหล็กนะทุกคน
เออย้ายไปลง
เพราะว่า ปลูกไว้ประมาณเดือนกว่าๆนะ ที่ปลูกต้น มะยมไว้นี่ก็คือเพื่อให้มันโตนะฮะแต่มันไม่โตเนาะมันจะไปโตที่อื่น
เพื่อให้มันโตเป็นร่มเงาเพื่อจะได้กินหมากกินผล
ฮะ ส่วน
นี่
อ่ามะละกอก็เริ่มสุกแล้วนะฮะ
รากมันกำลังโป่ง
นะที่ปลูกไว้ตรงนี้นะฮะ
โอ้ย
มะละกอที่ปลูกไว้เป็นของแม่ดาใช่ไหมเนี่ย
ไอของไม่ดาใครอยากได้ก็มาเก็บไปตำรวด
อ๋อเนี่ยกำลังเออเก็บมาตำกำลังโตพอดีเลยของแม่พอตำเป็นทั้งป่า
ปลูกไว้ใช้สอยที่ชุมชนของเรานี่แหละ
บ่
อืม มันสุกก็กินสุกมันดิบอยากตำก็เก็บไปตำ
กำลัง โอ้ ฮะ เมื่อกี้ก็ให้ตูมตามไปดู ของหมอหนุ่มกันเป็นยังไงบ้างแต่เขาบอกว่ามัน
เออไปดูหรือยังบ้านหมอหนุ่มน่ะ
โอ้ไม่ไปดูแล้วมันรก
อุ้ยบ้านหมอหนุ่มน่ะเดี๋ยวก็ไม่เจอแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็นี่ยังก็เครือมันจะทำมุงหลังคาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้หญ้าจะคุมคุมท่วมแล้ว
เออ
มันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติ
หมอหนุ่มมาก็คงต้องถางหาแล้วล่ะ
ฮะ
คงจะจำบ้านเจ้าของไม่ได้แล้วล่ะ
โอ
ถ้าหมอหนุ่มมาน่ะจำบ้านเจ้าของไม่ได้แน่นอน
้ ครับผมอ่ะตอนนี้ก็ขุด
ว่าอ้าวใครขโมยบ้านไปหายไปไหน
ดิน อ้าวก็ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ก็ ในต้นมะยมสองต้นนะ
ทีมช่างก็หมดเรี่ยวหมดแรงค่ะเร่งขนาดนี้นะคะ
นี่ฮะของก็เริ่มรื้อแล้วครับทุกคน
ช่างก็ไม่ไหวแล้ว เหลือเหล็กอีกไม่กี่ตัวเอง
ต้องต้องเติมพลังก่อนต้องเติมพลังทั้งวันเนาะ
นะฮะ ตอนนี้ก็ รื้อ รื้อไปตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะ ถามว่าอุปกรณ์เนี่ยที่เป็นฝ้าเนี่ยเอาไปได้ไหมคงไม่ได้เอาไปได้เพราะว่าพอรื้อมันก็แตกก็หักเห็นไหม ทั้งที่ซื้อมาใหม่ๆนะ นะพวกฝ้าอะไรต่างๆแตกหักหมดฮะ เนี่ย หลังจากที่ทำมาสองเดือนนะครับทุกคนกระบอกกระเบื้องเห็นไหม เนี่ยฮะ กระเบื้องนี่ก็เพิ่งปูเสร็จนะ ตอนนี้ก็รื้อออกหมดนะฮะ งบประมาณบ้านหลังนี้ประมาณสี่แสนกว่านะ สี่แสนกว่าก็คือแกก็คงคิดว่าจะอยู่มั่นคงถาวรแหละจะถึงทำเนาะแต่ว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ทุกคนก็ย้ายย้ายย้ายแกก็เลยต้องย้ายนะ ย้ายออกนะ ทีนี้ก็สิ่งที่จะได้ไปก็อะไรที่เอาพอไปได้ก็เอาไปเนาะไม่ว่าจะเป็น เหล็กต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปสร้างต่อที่นู่นนะครับเอาไปประกอบสร้างโครงสร้างต่อที่ หมวกเหล็กนะฮะพี่เขาจะไปอยู่หมวกเหล็กนะอยู่สระบุรีนะครับ นี่คือล่าสุดซึ่งซึ่งปกติมุมเนี้ย จะเป็นห้องนอนของน้องเขานะครับ ของน้องชายเขาจะนอนติดเตียงตรงนี้นะครับ ประตูตรงนี้ก็จะเป็นกั้นเอาเป็นกับว่ามีมุ้งในตัวเลยคือเข้ามาในบ้านเนี่ยจะไม่มียุงเลย นะฮะไม่มียุงเลย ตอนนี้รื้อหมดแล้วน้ำเริ่มตัดออกหมดแล้ว ก็เร่งทำให้เสร็จนะ ซึ่งชั่วโมงนี้ก็ นี่แหละฮะญาติพี่น้องช่วยกันนะ หลานเหลินเอามาช่วยกัน หลานก็มาจากนู่นนะมวกเหล็กนะมาช่วยกันรื้อมาช่วยกันขนเนาะมาช่วยกันทำอุปกรณ์ สว่านสเวิร์นนะฮะหรือว่าจะเป็นลูกหมู ที่ตัดเหล็กเนาะ ก็เอามาตัดช่วยกันนะครับ อะไรที่พอไปได้ก็ไปอะไรที่แตกหักก็ต้องทิ้งนะครับ ประมาณนี้
อยู่ใส่ละบัดนี้เนาะ
มุมนี้ก็กำลังพักผ่อนพักเหนื่อยกันนะฮะ
ไปเอาถุงโตก่อน
นี่ญาติพี่น้องเพื่อนครับมาซอยกันเฮ็ดนะ
เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะเผื่อว่ามี
เอ้าอ่านคอมเมนต์อยู่ประเจ้าก็ได้
เอฟซี โอ้ยก็อ่านแล้วเนาะโอ้ยขอละ
โอ้มาสร้างว่า
ดีใจจะได้มีคนคอมเมนต์มาน่ะอุ้ย
เออ
มาแล้ว
เนี่ยบ้านพี่เขียวล่าสุดครับยามค่ำ
สวัสดีค่ะคุณบุตรดีพี่โปโลเพื่อนหญิง
กูไปยิกหนา
โอเคอะไรโอเคกันแล้ว
กำลังพักเหนื่อยกันอยู่นะฮะเร่งให้เสร็จคืนนี้นะฮะเสร็จปุ๊บขนของขึ้นรถเลยโทรให้สิบล้อมาครับมารับเลย
ไม่ได้ยังไม่ทันได้รู้เรื่องเลยโอเค ในเมืองเรียน พิเศษ
หัวมันติดมุง
เอากลับเย็นค่ะเพื่อนบุตร
กูแล้วเป็นอย่างเอาขอบขอบ
คุยกันไปเลยเด้อค่ะเอฟ
หัวเตียงเนาะ
ซี เด้อ
น่ะแต่แค่นี้
แม่ดาพูดต้นมังมีให้เพิ่นก่อนเพิ่นเสียต้นไม้ไปนำ
มึงเงียบว่าแต่พัตเตอร์ ไปยังไงวะเนี่ย
คุณอะไรคุณ
ไม่ระวัง
หลายคนสงสัยว่าพี่เขียวคือใครนะครับ
มอน
พี่เขียวคือ เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ติดตามข่าวสารบ้านลุงพลเนาะ
คุณบุตรดีคุณนิด
ระวัง
ไม่หลงไม่หลง
พอมีโอกาสก็อยากจะ
สกุลนะคะ
กาแฟ
มาอยู่ที่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ข้างหน้ากาแฟ
อยู่ใกล้ๆบ้านลุงพลเนาะ
คือเรามันเลื่อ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 น
แต่เมื่อเหตุการณ์มัน
เพื่อนบุตร
หาอะไรนะ
ตอนนี้กิน
พันพันผ่าน
เลยเลย
บ่มีเวลากินมาม่าอย่างเดียวหมดมือสั่ง
บุตรดี ห้องน้ำมานะคะบุตรดี
ครับผม
โอเคเพื่อนนี้
เฮ็ดมาใหม่เพิ่นกินบ่พี่
อืม
นิสกุล
เพราะเพราะจะไปซื้ออ่ะปลาซ้อมันมือตื้อๆแหละ
เดินทางอยู่นะคะไม่
เออ
สะดวกพิมพ์ค่ะ รับเด็กกลับจาก
ปากเปียกกินมา
ละ
โรงเรียนค่ะ
ม่าก่อน
พอเพิ่นขนเต็มเต็มคันรถ
แม่ดาค่ะไม่ต้องพิมพ์ค่ะคุณนิด
จังจังไปกินจากกลางทางให้มันแบบให้มันเรียบร้อยก่อนนะไหม
บุดีสวัสดีค่ะเพื่อนนิด
ครับพี่
มันจะสิ ได้ละกระดาษที่
บ้านบ้านนี่อยู่หมวกเหล็กอยู่ในตัวอำเภอเลยบ่พี่
แม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะคุณบุตรดี
นั่นดิเย็นเดี๋ยวละ
คุณอะไรเนาะนี่ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
ในหมวกเหล็ก มันน้ำตกซะอย่างน้ำตกเย็น
โอ้ยแม่ดากันเนาะ
เกศสาวน้อย
หน่อย
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ลืมหันมาหาตัวเองเนาะ
ครับน้ำตกตายาย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ครับหลายน้ำตกให้อยู่ด้วยกัน
กล้องหน้ามันมัวค่ะเอฟซี
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันนี่ใช่ไหมเป็นบ้าน
ครับ
กล้องหน้ามันมัวมันมัน
สวนใช่ไหม
ครับ
เบิ่งไม่ได้เนาะ
แบบนี้แหละหมู่บ้านแบบ
อ๋อ
กล้องหน้ามันมัวมันหน้าจอมันแตกนะคะ
อ๋อเป็นบ้านสวนเป็นหมู่บ้านนี่อ๋ออากาศน่าจะดีเนอะทางนั้นเนาะ
โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนค่ะ
ก็เนี่ยมีมีภูเขามีอะไรเหมือนกันที่นี่นะฮะ
เมื่อนี้อากาศร้อนเมื่อมือค่ะพี่น้อง
ฮะใช่ใช่
ไปหาหมอเพิ่งกลับมานะคะ
ที่นั่นก็ดงพญาเย็นเนาะอยู่ใกล้เขาใหญ่
ไปหาหมอเพิ่งกลับมานะคะเพิ่งกลับมาจากเตา
ใช่ครับใช่ใช่เลยใช่เลย
อยู่ใกล้เขาใหญ่
งอยเนาะก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะขับรถเนาะ
นี่ฮะ
นิสกุลสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะ
เปิดคนใหม่
อ่าโปรฮักนวังเยี่ยมนะคะวันนี้ได้รับค่าคอมแล้วนะคะของของที่พี่สกินนะคะดีใจมากๆนะคะเราได้รับโปร
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่กำลังพักผ่อนเนาะช่างตอนนี้
ได้รับค่าคอมนะคะ ได้แล้วนะคะค่ากับข้าวหนึ่งมื้อแล้วก็ค่าน้ำมันรถนะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งผ่านช่อง
อ่ะพักผ่อนนะฮะเตรียมเร่งมือทำให้เสร็จเนาะ ถ้าเสร็จก็ย้ายวันนี้เลยนะครับ
แม่ดาแฟมิลี่นะคะโปรฮักนะ